ฮัลโหลยู เรามาต่อกันดีกว่ากับลูกบาสบอม รอบที่แล้วเราไม่มีประสบการณ์ แถมยังไม่อ่านคู่มือการใช้อีก รอบนี้หลังจากที่เรามีประสบการณ์แล้ว มันต้องดีกว่าเดิมแน่นอน เซตนี้จะลูกเล็กหน่อยแต่มีกลิ่นสตรอเบอรี่ น้องปุณก็บอกเราว่าแม่รอบนี้ปุณขอเล่นลูกเดียวพอนะ ส่วนอีกสามลูกปุณจะเก็บไว้เล่นกับพี่พอดกับน้องพร้อม เราก็เลยบอกได้ครับ แกะเองเลยครับ แต่รอบนี้มีที่แกะให้ด้วย แต่แอบรู้สึกว่ารอบนี้มันจะนุ่มๆกว่าเดิมนะ แลแบบเละๆหน่อยอ่ะ น้องปุณแกะแบบจะติดคามือเลยอะไรประมาณเนี้ย หลังจากที่คุมหันหันเฉือนๆกันอยู่พักนึง และแล้วก็แกะได้
อ้าว
เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ไหนบอกว่าจะเล่นลูกเดียวฮะน้อง
โปน
หันมาบอกแม่ปุณรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปขออีกลูกนะครับแม่ แม่ยังไม่ทันตกลงเลยหันมาหยิบขึ้นไปแกะเองเลยจ้า นั่นแหละสุดท้ายก็ให้เขาเล่นสองลูก แต่แต่เดี๋ยวก่อน ขอหันไปหยิบสายยางแป๊บเดียว เละคาพื้นคามือคากะละมังเลยจ้า ปุณบอกปุณไม่ได้ทำนะแม่มันเละเอง อืมจ้ะโทษลูกบาสบอมที่มันนิ่มเกินไป เป็นไงล่ะ ผลของการขี้โกงแม่ตั้งแต่แรก เราตกลงกันแล้วว่าจะเล่นลูกเดียว สุดท้ายได้เล่นลูกเดียวจริงๆ มาดูกัน รอบเนี้ยไม่ได้กินฉันหรอก เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะฉันทำพัง รอบเนี้ยฉันมีประสบการณ์แล้ว คู่มือเขาบอกว่าให้เปิดน้ำให้กระทบกับลูกบาสบอม แล้วฉันก็ฉีดน้ำให้แรงๆไปเลย ยิ่งแรงฟองก็ยิ่งขึ้นเยอะจ้า แต่ว่าอัตราส่วนน้ำเท่าไหร่ฉันไม่รู้ ฉันเอาให้เต็มเต็มกะละมังนี้ไว้ก่อนแหละ น้องจะได้เล่นสนุกสนุก เย่เย่รอบนี้สำเร็จ รอบนี้สำเร็จ นี่ขนาดน้ำเยอะมาก แล้วก็บวกกับลูกบาสบอมแค่ประมาณลูกครึ่งเองนะเนี่ย ฟองยังเยอะขนาดนี้เลยอะ
ลูกบาสบอมอันนี้รู้สึกว่าจะนุ่มๆหน่อย คล้ายๆทรายนุ่มๆอ่ะ ทำให้น้ำเป็นสีแดงแล้วก็มีกลิ่นหอมสตรอเบอรี่